สวัสดีครับ สวัสดีวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนะครับวันสุดท้ายของปี ผมอยู่ที่สี่แยกบ้านแกนะครับอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ โอ้ตำรวจเขารอเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับลูก
เดี๋ยวครับแอบไลน์เด้ออันที่
อ๋อครับครับ
ชนควายอะไรนี่
อุ้ย สายมือไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับผู้สาว <laughs> โดน วันที่สามสิบเอ็ดมีมินตราอินทิรานะครับ
แต่เต้งโอกาส
แป๊บหนึ่ง ไปถึงบ้านแล้ว โอ้รถสไลด์ ตรงนี้อยู่คมวัดเหนือ
ผู้ใหญ่
อืม อะไร ตำรวจจับเลย แซ่บว่าขนม ฮะ กลางตรงนี้วัดกลางนะครับขวามือ หาทำ อุ้ยใครนะ
หืม
ใครนะอยู่บนรถหลังรถนะใคร ไหนไหนน้าใหม่อยู่ไหนอ่ะ ยายใหม่อยู่ไหนยายใหม่
จะไปอยู่ในกระดาษ
ในตลาด ไหนตรงไหน
คนนี้
ตรงนี้ หายายใหม่ไหม
เราเดี๋ยวต้องจับป้องก่อน
บ้านก่อน
มัน
รถติดเฉพาะเทศกาลนะครับ ปกติก็ไม่ติดอย่างนี้นะครับ โอ้ไม่ให้ไป เขาไม่ให้ไปบ้าน เขาไม่ไปทางนี้
ไม่ไปนี้
ไม่ให้ไป
ไม่ไปหรอ
ลุงไม่ให้ไป ลุงเป่านกหวีดไม่ให้ไป
กูโกที่ไม่ไปหรอ
ไปทางนู้นได้ไหม ไปทางนู้นได้ไหม
กูกดที่หนึ่ง
ฮะ
ไม่ไปหรอไปวันนี้ค่ะ
ไปทางนู้นได้ไหม
ให้รู้ได้
ฮะ
ได้
ได้ แล้วเลี้ยวตรงไหน เลี้ยวตรงไหนครับ
กันนู่น
ฮะ
นู่น
ตรงไหน
ไปนู่นกันนี้
ตรงนี้ใช่ไหม
กันนี้ได้
โอเค
ไม่ใช่กันนี้อ่ะกันนี้
ตรงนี้ เลี้ยวได้ไหมเนาะ
มันได้
ขอบคุณครับ เฮ้ย ตรงนี้หมู่หนึ่งรัตนบุรี เย่ถึงบ้านยัง
เกิดแล้ว ใหญ่
ถึงบ้านแล้วครับ
หนูว่าเดี๋ยวกัน
ผมทกสเก่านะครับ
กองเกิดไกลกัน
ยี่สวัสดีครับ